สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กินมาม่ารอบดึกค่ะเพื่อนๆค่ะ มาม่าหมูสับต้มยำกุ้งด้วยผสมกันเลยค่ะใส่วุ้นเส้นด้วยใส่มาม่าด้วยเส้นมาม่านะคะ ใส่หมูสับใส่หมูสับใส่ไข่เพื่อนๆค่ะ มีทั้งหมูสับมีทั้งไข่เลยค่ะ เต็มชามเลยสองห่อนะคะ <coughs> อันนี้วุ้นเส้น วุ้นเส้นต้มยำกุ้งค่ะแล้วก็มาม่าต้มยำกุ้งเหมือนกันใส่รวมกันเลยค่ะหิวค่ะ ใส่ไข่ด้วย ดีเลย พอดีมันมีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เยอะเลย ร้อนค่ะเพื่อน ร้อนมากเลย กินทั้งวุ้นเส้น กินกับผักสด กินกระดอกหอมจ้ะเพื่อนๆจ๋า กินกับดอกหอม กิน กะหัวหอมกินกระดกหอมให้มันขึ้นสมอง กินป่ะไปต้มให้
ยัง ต้มเองได้ ต้มเป็นแล้ว
โค้กใส่น้ำแข็ง แบบนี้อร่อยดีค่ะ เพราะว่า เป็นน้ำแข็งป่นเนี่ยมันอร่อย อ้วนเพราะกินโค้กนี่แหละ <laughs> กินทุกวันเลย เลิกงานมาแล้ววันละถุงละถุง กินชื่นใจ โอ้ย ขออภัยนะเพื่อนๆ เผ็ดมาก เอาพริกป่นใส่ ใส่พริกป่น กินกับไอ้นี่ ไอ้นี่ก็เผ็ดอยู่แล้วค่ะ มาสองห่อกิน มาม่าสองห่อเลยวันนี้ หิวค่ะ ทั้งวุ้นเส้นทั้งมาม่ารวมกันเลย ใส่หมูสับ ใส่ไข่ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สุด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ